เย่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  กลับเข้าสู่ช่วงที่ 5 ของรายการคู่แมนแฮนด์แซบนะฮะช่วงนี้ก็สัญญากันไว้นะครับว่านาย คมสันต์จะมาร้องเพลงให้เราฟังได้ไพเราะแค่ไหนนะครับในช่วงโชว์แซบๆครับ
โชว์แซ่บๆในวันนี้นะครับผมนายบอกว่านายจะมา dance จะมาเต้นให้กับพวกเราได้ชมกันนะครับผมจะแซ่บจะ
ครับ
dance ขนาดไหน เดี๋ยวส่งมอบต่อเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้นายไม่ทองคำ
ลุกขึ้นฟ้อนได้เลยครับพี่น้องทั้งบ้าน <laughs> อะเต้ยสละแหละ วาเลนไทน์ไม่ค่อยเท่าไร ถ้าบุญบั้งไฟละถึงในถึงกัน ก่อนจุดบั้งไฟขึ้นสวรรค์เรามาเสริงกันอะตึงเดือดตึงเดือด ใกล้จะถึงหน้าหนาว ดินน้อรอคอยไทย สาวเจ้ามาคอยใครถ้าบุญบั้งไฟและอยากไปสบตา บั้งไฟเป็นหมื่นเป็นแสนมันคงอัดแน่นเหมือนหัวใจข้า อึดอัดอยากปล่อยขึ้นเวหาเปลี่ยนเป็นฝนหล่นมาเทวดาช่วยอีกที ไม่ชอบคนยิงแต่ชอบคนยโส บังไฟโชว์มามันช่างโกจริงๆขบวนนางฟ้อนจะลำแขนอ่อนเพลิดพลิงจำบ่ได้จริงๆคนในนอสาวบ้านนา
ผู้สาวบ้านไหนมันก็งามแท้เนาะ
ใกล้จะถึงหน้าหนาว ดินนอรอคอยไทย สาวเจ้ามาคอยใครถ้าบุญบั้งไฟและอยากไปสบตา บั้งไฟเป็นหมื่นเป็นแสนมันคงอัดแน่นเหมือนหัวใจข้า อึดอัดอยากปล่อยขึ้นเวหาเปลี่ยนเป็นฝนหล่นมาเทวดาช่วย ที ไม่ชอบคนยิงแต่ชอบคนยโส บังไฟโชมามันช่างโกจริงๆขบวนนางฟ้อนเจ้าลำแขนอ่อนเพลิดพลิงจำบ่ได้จริงๆคนในนอสาวบ้านนา วาเลนไทน์ไม่ค่อยเท่าไร ถ้าบุญบังไฟละถึงในถึงกัน ตอนจะไปขึ้นสวรรค์เรามาเสิงกันอะติงเด็ดติงเด็ด โอ้โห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 โอ้ โอ้โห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  โอ้โหโอ้ ครับผม <laughs> จบลงไปนะครับ เดี๋ยวฝากผลงานเพลงของนายด้วยนะครับโบทใจให้อายได้บอนะครับ ต่อเลยครับผม พิเศษสำหรับแฟนเพลงที่อยู่ทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผลงานเพลงนี้ครับ จากใจนายนะครับรหัสดาวน์โหลดก็ ดอกจัน 474193 นะครับแล้วก็โทรออกนะครับไว้ฟังเวลาที่คิดถึงกันครับผม จากใจผู้บ่าวอีสานเมืองชัยภูมิด้วยครับ อายหูว่าต้องสู้กับใครต่อใคร แย่งแชมป์หัวใจ ของคนที่ใช่อย่างเธอ มีหลายด่าน มีหลายคนที่อายต้องเจอ แต่ใจก็สู้เสมอ เพราะเธอ คือหัวใจ เส้นชัยรอให้คนใช่เท่านั้นครอบครอง ต้นทุนเป็นรอง ยิ่งมองก็ยิ่งห่างไกล ทางไปต่ออายคงต้องขอคะแนนเห็นใจ คู่แข่งกองเชียร์เพิ่นหลายแต่อายสิยังขาดแคลน ขอหนึ่งคะแนนโหวตอายเป็นแฟนได้ บ่ ความรวยบ่พอความหล่อบ่ถึงกะเบิ่งใจแทน ขอหนึ่งคะแนน จากเธอเท่านั้นก็พอ คนอื่นว่าบ่อายขอแค่เธอหนึ่งเดียวเหนียวแน่น ต้องฝ่าทางไกลหลายด่าน ต้องผ่านคู่ชิงหมื่นแสนจะไต่ฝันให้ถึงขั้นแฟนขอหนึ่งคะแนนเป็นทุนแรงใจ ฝากไว้แต่บ่ได้ให้เธอกดดัน เพราะแค่พบกัน ก็ถือว่าโชคดีหลาย หากใจบ่พออายสิบ่ท้อบ่ทวงสิ่งใด สิขอเก็บแต้มหัวใจที่เธอโหวตให้ เป็นทุนเดินทาง ขอหนึ่งคะแนนโหวตอายเป็นแฟนได้ บ่ ความรวยบ่พอความหล่อบ่ถึงกะเบิ่งใจแท้ ขอหนึ่งคะแนน จากเธอเท่านั้นก็พอ คนอื่นว่าบ่อายขอแค่เธอหนึ่งเดียวเหนียวแน่น ต้องฝ่าทางไกลหลายด่าน ต้องผ่านคู่ชิงหมื่นแสนจะไต่ฝันให้ถึงขั้นแฟนขอหนึ่งคะแนนเเป็นทุนแรงใจ ฝากไว้ แต่บ่ได้ให้เธอกดดัน เพราะแค่พบกัน ก็ถือว่าโชคดีหลาย หากใจบ่พออายสิบ่ท้อบ่ทวงสิ่งใด สิขอเก็บแต้มหัวใจที่เธอโหวตให้ เป็นทุนเดินทาง
โอ้ย
โอ้ยซึ้งเลยซึ้งเลยอ่ะ
โอ้โ
ขอบคุณครับพี่เต้
น้ำตาแตกเลยอ่ะสุดยอด
ห ไพเราะเพราะพริ้งมากเลยนะฮะโอ้โหสองผลงานเพลงที่ฝากไป
ครับ
ครับพี่
กระชาก feel เลยเพลงแรกนี่โอ้โหเต้นกันมันมาก
ก็ยากเด็ โอ้นายนี่ถึงกับแบบโอ้โหฟ้อนน่าดูเลย
เราก็แบบมันกันแถวนู้นเลยแล้วเพลงที่สองก็แบบมาซะซึ้งเชียร์
ใช่แล้วนะครับผมอ่ะ
โอ้น้ำตาหลดติ้ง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 
สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวให้นายฝากผลงานหน่อยดีกว่านะครับสำหรับงานเพลงของตัวเองโหวตใจให้อายได้บอ
ครับ ครับผม
ครับผมนายก็ ฝากด้วยนะครับกับผลงานเพลงโหวตใจให้อ้ายได้บ่นะ
ครับ
ครับ
ครับผมนะครับโหลดได้ฟังนะครับ
อืม
ดอกจัน 494 173 นะครับแล้วก็โทรออกนะครับ
อืม
เอาไว้เวลาที่คิดฮอดคิดถึงกันครับ
อืม
ผมฝากไว้แน่ครับผม
และติดต่อการแสดงด้วยนะฮะ
ครับผมติดต่อการแสดงของ
บอก
ครับ
นายครับก็ 02 833 2264 นะครับ
ครับ
ครับ
ผมสนุกแน่นอนครับมาจากนายด้วยครับเด้อ
อืม ครับผม
นี่ก็โทรไปได้ที่ค่ายของเรายุ้งข้าวเรคคอร์ดนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับผมออฟฟิศของบริษัทครับ
ครับ
ครับผมนะติดต่องานกันไปนะฮะโอ้ยร้องเพลงสนุกสนุกก็เต้นได้
ได้บอกแล้ว
ซึ้งๆก็มี
โอ้โหบอกแล้วหลากหลายเลยมี Facebook ไหมครับผม
ครบรถนะฮะ
Facebook
Facebook ของนายก็นะครับนาย คมสันต์นะครับพิมพ์เข้าไปหน้าปกจะเป็นถ่ายรูปคู่กับพ่อกับแม่ครับ
นี
เอ้าเป็นความ
่
ครับผม
ภาคภูมิใจเลยเนาะกำลังใจดีๆด้วยนะ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับโอ้ยถ้าพ่อแม่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยอยากบอกอะไรกับพ่อแม่เปล่า
ผมเฮ็ดซุมื้อกับเพื่อพ่อเพื่อแม่นะครับ
แปลว่าทำทุกเวอย่างทุกเวลาก็เพื่อพ่อแม่
ครับผม
ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมคุณรู้วะ
ใช่ครับ
ฮะ
เฮ้ยคุณรู้วะ
เป็นคนรอบรู้ไงครับ แล้วทำไมคุณไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยผมไม่รอบรู้เลย
โอเค
วันนี้ขอบคุณนายมากแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับโอ้ไพเราะจริง
ขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับเอาล่ะก่อนที่จะพักเบรกกันไปนะครับผมในตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วนะฮะมาทวนกันก่อนแล้วกันแล้วก็รวมทั้งมาดูคะแนนอัปเดตตอนนี้ว่าคะแนนตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับ
ดูกัน เฮ้ยของคุณนำได้ไงวะเบล
นี่ไงนี่ไง นำได้ไงไม่รู้เพราะว่าตะกี้ก็จ้างไปเยอะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่ตอนนี้ยังพอมีเวลาคุณผู้ชมครับ K1 ของเบล
ครับผม
K2 ของเต้นะฮะแล้วก็ส่งมาที่
ถูกต้องครับ
4642242 นะครับถ้ายังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราให้ดูกันอีกรอบหนึ่งพร้อมกับนาย คมสันต์ด้วยนะฮะว่าคลิป2คลิปในวันนี้ใครควรจะชนะและใครควรแพ้ครับ
ครับ มาเลยครับคลิป K1 ครับคลิปของเบลธนกิจครับ
เธอไม่
เป็นไงน้องนาย inner อย่างนี้ได้ไหม
โอ้จี๊ดเลยพี่
นี่นะดู inner น้องดู
โอ้โหแบบ
โอ้โหดูหน้า
สุดยอดนายต่อไปนี้ถ้าเกิดนาย
เป็นไง
เก่งเอา
ขอโ
เท่านี้ไม่พอ
โอ้แบบ
หวตคะแนน
มีวง backup ด้วยนี่ตีกลองอยู่เล่นกีตาร์คือไม้กวาด
โอ้สุดยอด
หมวกฟางด้วย
เจ๋งอ่ะ
ดู inner
มาเต็มมาเต็ม
ต่อไปผม
โอ้ อันนี้แทบจะอมมือถือ
ว้าว
เรา
นี่อันนี้ของผมแบบดูความสวยงามดูความพร้อมเพรียงดูความสามัคคีสามัคคีคือพลังเลยนะฮะการแสดงประกอบเพลงพระราชนิพนธ์นะครับจากโรงเรียนสตรีล้วนหญิงล้วนเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
ความอ่อนช้อย
แม่โรงเรียนนี้ผมอยากไปเรียนเหลือเกิน
โอ้ยไม่มีโอกาสครับ
แม่เห็นอาจารย์แล้วก็อยากไปรำด้วย
เป็นพาโลงเนี่ยพาโลงพาโลงพาโลง
ฮะ
พาโลงพาโลง
โอ้ยไม่เหมาะเป็นยามดีกว่า
เฮ้ย
โอ้ยนี่เป็นความประทับใจนะฮะเกี่ยวกับวันพ่อของเรานะฮะนี
เยี่ยมมาก เยี่ยมครับเยี่ยมครับโอ้โหดีนะมาฝากกัน
่พร้อมเพรียงกันมากเลย นี่ K2 นะฮะของพี่เต้แต่ที่สำคัญนะครับ
ครับผม
K1 ของเบลธนกิจนะฮะ
ยังพอมีเวลาโหวตกันมาได้แล้วกันนะครับ
ครับผม
K1 หรือว่า
ครับ
K2 ส่งมาที่ 4642242 นะครับ
ครับแต่ช่วงนี้ครับผมมีผลงานเพลง2ผลงานเพลงมาฝากคุณผู้ชมกันเลยนะครับกับผลงานเพลงแรกของนี่เลยศิลปินไมค์ทองคำเช่นกันนั่นก็คือจากใบเฟิร์นสุธิยานะครับจากผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอยากเจอคนจริงใจครับ
และอีกหนึ่งงานเพลงหญิงลีศรีจุมพลนะฮะอยู่เย็นเป็นโสดช่วงหน้าขออนุญาตเปิดสายสดกันหน่อยที่ 023283438 ถึง
ครับ ครับ
9 Say Hello Hello กันอยากฟังเพลงอะไรอยากชมมิวสิกวิดีโออะไรนะฮะรีบโทรเข้ามาครับ
ครับ สักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ